ท่านผู้ชมครับเตาอบอาหารทะเลทั่วไปจะต้องต้มน้ำให้เกิดไอน้ำในการอบแห้ง แต่วันนี้ผมจะพาไปชมเตาอบชนิดใหม่ที่ไม่ต้องอาศัยไอน้ำจากภายนอก เขาทำกันได้อย่างไร ไปชมกันครับ
เตาอบอาหารทะเลหรือครับแหมผมพอจะเห็นเห็นอยู่แถวชายทะเลบางพระบริเวณนี้ละครับ เพราะว่าแถวนี้เขามีการออกเรือทำประมงกันอยู่ และมีการแปรรูปอาหารทะเลจำหน่าย ซึ่งวิธีการแปรรูปก็มีที่เป็นแบบธรรมชาติ และแบบที่ใช้เทคโนโลยี ใช่แล้ว นี่ละครับ เตาอบอาหารทะเลแบบใหม่ที่เราตามหากันอยู่
เตาตัวนี้จะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ที่ความชื้นสูงๆอย่างกุ้งพวกปลาความชื้นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มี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 ความชื้นสูง หลักการของมันก็ก็ไม่ยากครับ หลักการของมันก็คือว่าไอ้น้ำที่ระเหยจากตัวมันเองเนี่ยมันก็ ผ่านคอยร้อน หรือชุดแลกเปลี่ยนความร้อนเพิ่มให้เขาเรียกว่าให้อุณหภูมิของไอน้ำนี่สูงขึ้นเป็นไอร้อนยวดยิ่งหรือไอดง คือไอมันระเหยเสร็จแล้วก็เวียนกลับมาใหม่ เวียนกลับมาใหม่ในช่วงแรกที่ความชื้นสูงเนี่ยไอน้ำที่ระเหยออกมาเนี่ยมันจะควบแน่น ในช่วงแรกๆก็เลยกลายเป็นช่วงต้มของมันพอเมื่อไอน้ำมันเริ่มลดลงคือช่วงควบแน่นเริ่มหายไปมันก็จะเป็นช่วงอบแห้ง ก็เกิดการอบแห้งในตัวนั่นคืออากาศมันจะไม่ไปไหนมันจะเวียนอยู่ในระบบไอน้ำในส่วนที่เกินก็ถูกระบายออกไป นะครับมันก็จะเวียนเลยความชื้นของผลิตภัณฑ์ก็จะลดลงตามที่เรา มันก็เลยสามารถรวมขั้นตอนการต้มและอบให้อยู่ในตัวเดียวกันได้
แหม เป็นระบบ ทู in วัน ซะด้วยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยร่นระยะเวลาในการแปรรูปของชาวบ้านลง เพราะจากเดิมจะต้องมีการต้มอาหารทะเลให้สุกเสียก่อนที่จะนำไปตากแดด แล้วที่สำคัญช่วยลดจำนวนวันที่ต้องนำไปตากแดดอีกด้วยครับ
ถ้าเราใช้ตู้อบเราไม่ต้องต้มเลยอะค่ะ เราล้างแช่เกลือแล้วก็เอาไปเอาไปอบเลย อบออกมาแห้งเราก็เอามาตีเหมือนที่เราเอาตากแดดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าตากแดดเนี่ยเราต้องใช้ถึงเกือบสองวันนะคะ ตากวันแล้วก็ตากอีกวัน ถ้าเราอบอันเนี้ยเราตั้งเวลาไว้ว่าเราใช้เวลา สักชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มาเปิดดูมันก็จะพอดีอะค่ะ จะเหลืองพอดีเลย
แม่ได้ยินจากผู้ใช้งานจริงแล้วว่าใช้งานได้ดีกว่าตากแดดธรรมชาติ แถมผลิตภัณฑ์ที่อบแห้งออกมาก็แห้งกรอบได้นานกว่าตากแดด จึงทำให้ทีมผู้ประดิษฐ์คิดค้น จะทำการพัฒนาต่อยอดเตาอบแห้งแบบใช้ไอน้ำจากตัวผลิตภัณฑ์อีกต่อไปในอนาคต
มหาวิทยาลัยของเรา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกตั้งอยู่ใกล้ๆชายทะเลบางพระพอดีเป็นมหาลัยชุมชนที่สังที่ที่ใกล้ชิดกับชุมชนนะครับเราก็เลยว่าพยายามจะคิดโจทย์วิจัยต่างๆเนี่ยให้ให้เหมาะกับชุมชนและอีกตัวหนึ่งก็คือพัฒนาในเชิงพาณิชย์ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตกุ้งแห้งผลิตอาหารอะไรอาหารทะเลอบแห้งต่างๆเราพยายามจะแอดเข้าไปในในระบบอุตสาหกรรม ไปก็คงตรงนั้นก็คงพัฒนาต่อไป
เตาอบแห้งโดยใช้ไอน้ำจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ช่วยลดระยะเวลาและขั้นตอนในการอบแห้ง ช่วยให้ชาวบ้านสามารถอบแห้งได้มากขึ้นกว่าเดิม และที่สำคัญผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็สะอาดถูกสุขลักษณะอีกด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด